สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เป็นประเด็นความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างทางด้านรัสเซียกับทางด้านยูเครนนะครับซึ่ง รัสเซียนั้นได้เปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนตั้งแต่เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 หลังจากนั้นก็เกิดมาตรการการคว่ำบาตรต่อรัสเซียอย่างต่อเนื่อง ประเด็นที่กำลังเป็นที่พูดถึงอยู่ประเด็นหนึ่งนั่นก็คือประเด็นที่ทางด้าน โจไบเดนประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานั้น ได้พูดคุยกับสื่อมวลชนแล้วก็ได้กล่าวหาว่าทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นเป็นอาชญากรสงครามเรื่องนี้เนี่ยครับก่อนหน้านี้ทางด้านรัฐบาลของรัสเซียนั้นก็ออกมาบอกว่าเป็นการพูดที่ ไม่สามารถที่จะให้อภัยกับทางด้านผู้นำสหรัฐได้ ล่าสุดนั้นกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียได้เรียกตัวนายจอห์นซัลลิแวนเอกอัครราชทูตสหรัฐเข้าพบเพื่อแจ้งว่าคำพูดของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐที่กล่าวโจมตีว่าทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นเป็นอาชญากรสงครามจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียและก็สหรัฐอาจใกล้ถึงจุดแตกหักและการกระทำใดที่เป็นปฏิปักษ์ต่อรัสเซียก็จะต้องได้รับการตอบโต้แบบเด็ดขาดเช่นเดียวกัน ต่อมาไม่นานเนี่ยครับทางด้านเน็ตไพรซ์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐก็ออกมาโต้กลับถึงการกระทำของรัสเซียในยูเครนว่าเป็นเรื่องที่น่าหวั่นกลัวที่ได้ยินรัสเซียบอกถึงว่าเป็นความคิดเห็นที่ไม่เหมาะสมเมื่อรัสเซียเองมีส่วนที่ทำให้เกิดการสังหารหมู่มีการโจมตีจนทำให้มีพลเรือนต้องเสียชีวิตและก็จากการที่ทูตซัลลิแวนถูกเรียกพบนั้นนับว่ามีประโยชน์เพราะว่าทูตได้เรียกร้องให้รัฐบาลของรัสเซียปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศและก็อนุญาตให้พลเมืองสหรัฐทุกคนที่ถูกคุมขังในรัสเซียสามารถที่จะเข้าถึงกงสุลสหรัฐได้ อย่างไรก็ดีเนี่ยครับทางด้านสหรัฐยังเชื่อว่าการรักษาช่องทางการสื่อสารกับรัสเซียเป็นสิ่งสำคัญมากการสนทนาแบบเปิดเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่มีความตึงเครียดระหว่างกันและมีความขัดแย้งสหรัฐนั้นก็จะพยายามรักษาสถานะทางการทูตกับรัสเซียและสหรัฐจะพยายามใช้ ให้รัสเซียนั้นเนี่ยครับรักษาสถานะทางการทูตในสหรัฐต่อไปให้ได้ด้วยเช่นเดียวกันเพื่อไม่ให้เกิดการ คว่ำบาตรหรือว่าการเรียกทูตของแต่ละประเทศกลับเนี่ยนะครับเพราะว่านั่นจะทำให้ช่องทางการสื่อสารของทั้งสองนั้นลดลงและก็จะยิ่งทำให้ทวีความตึงเครียดมากยิ่งขึ้นแต่ว่าเรื่องนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าหนึ่งนั้นเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็เป็นตัวตั้งตัวตีในการวางมาตรการคว่ำบาตรไปยังทางด้านรัสเซียแล้วก็ผู้นำสหรัฐนั้นยังมากล่าวหาผู้นำรัสเซียว่าเป็นอาชญากรสงครามตรงนี้แหละสร้างความไม่พอใจให้กับรัฐบาลรัสเซียเป็นอย่างยิ่งแล้วก็นำมาซึ่งการเรียกทูตเข้าพบก็ต้องรอดูครับสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับอาจจะจบความสัมพันธ์ระหว่างทางด้านสหรัฐกับทางด้านรัสเซีย ถึงขั้นแตกหักก็เป็นไปได้แต่สหรัฐนั้นก็บอกว่าหวังว่ารัสเซียจะไม่กระทำเช่นนั้นเพราะยังอยากจะสื่อสารติดต่อหรือประสานงานเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐรัสเซียเอาไว้เช่นเดิมครับ